ทุกคนวันนี้มาพบกับโค้ช Tina เช่นเคยนะคะ วันนี้มาให้ความรู้กันนะคะในหัวข้อ จงสำแดง เคล็ดลับอ่า มันเป็นเคล็ดลับอย่างนึงค่ะ จงสำแดงความจริงอันใหม่ด้วยจิตของคุณ จงสำแดงความจริงอันใหม่ที่คุณปรารถนาด้วยจิตของคุณ อ่าแบบนี้แล้วนะ การที่คุณจะสำแดงความจริงอันใหม่ คุณต้อง เขาเรียกว่าไม่สนความจริงตรงหน้า ไม่สนหน้าตักทุกกรณี หน้าด้านกับความจริงตรงหน้า ใช้คำคำพูดนี้เลยเนาะ หน้าด้านความจริงตรงหน้า ไม่สนความจริงตรงหน้า ว่าเป็นอะไรว่ายังไงนะตอนนี้ สน ภาพในหัวใหม่ สนพลังงานใหม่ โฟกัสอันใหม่ เท่านั้น ถ้าณตอนนี้ความจริงตรงหน้าขาดแคลน คุณต้องหน้าด้านกับมัน แล้วคุณไปสน ภาพคือเงินเหลือเฟือ ตอนนี้ป่วยอยู่ คุณต้องไม่สนความจริงตรงหน้า ต้องหน้าด้านกับมัน ไปสนสุขภาพดีแล้วตอนนี้ ใส่ภาพลงไป ใส่ความรู้สึกลงไป เหมือนได้รับแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้ เจ้าพ่อ สำแดงความจริงอันใหม่ ด้วยพลังจิตคือ Never Goda เขาใช้เทคนิคเลย เทคนิคนี้เลย ซึ่งคุณเอาไปฝึกใช้ได้ นะคะ คุณต้องไม่สนความจริงตรงหน้านะ ถ้าคุณจะสำแดงความจริงอันใหม่ คุณต้องใช้จิต จนมิติ dimension ที่สาม มิติที่สามคือม้วนเสื่อเก็บ ม้วนเสื่อเก็บฉากเก่าไป เตรียมสร้างฉากใหม่มาให้คุณพูดง่ายๆอ่า เตรียมสร้างฉากใหม่มาให้คุณเลยนะคะ ทุกคน มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะคือคีย์ คุณต้องไม่สนความจริงตรงหน้า ไม่สนหน้าตักทุกกรณี ว่ามีเท่าไหร่ ถ้าเราสนความจริงตรงหน้า มันจะเป็นภาพเดิม แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเดิม รู้สึกเหมือนเดิมได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราต้องพูดใหม่ คิดใหม่ รู้สึกใหม่ ทำใหม่ action แบบใหม่ being ใหม่ รู้สึกมีแล้ว เป็นแล้ว ได้รับแล้ว จักรวาลจะขานรับสิ่งที่คุณมีแล้ว เป็นแล้ว ได้รับแล้ว มันจึงจะสำแดงอันใหม่ คุณต้องหน้าด้านกับความจริงตรงหน้า ไม่สนความจริงตรงหน้า ไม่สนหน้าตักทุกกรณี มันต้อง ครั้งแรกมันจะฝืนๆหน่อยนะ แต่ฝึก เหมือนคุณจะเขาเรียกว่า เลิกกินน้ำตาล มาดูแลสุขภาพใช่ไหม หรือเลิกกินอะไรที่คุณอยากจะกินความคุ้นชินมากินอะไรอันใหม่ มันจะฝืนๆหน่อย ฝืนสักพักหนึ่งทำให้มันชิน มันชินแล้วมันจะเป็นอันใหม่ เช่น ความจริงตรงหน้าไม่มีตังค์ มีบิลมากองเต็มหน้า ภาพใหม่ที่คุณอยากได้คือเงินใช้เหลือเฟือ ตอนนี้ป่วยอยู่ ภาพที่คุณอยากได้คือหายป่วยสุขภาพดีเฟรชสดชื่น คุณต้องจินตนาการภาพเฟรชสดชื่น รู้สึกจำ เอาจิตเกาะอยู่ตรงนี้ พูดง่าย ไม่สนความจริงตรงหน้า คุณต้องหน้าด้านกับมันนะ ไม่สนมัน ใช้จิตมาเกาะที่ใหม่ คุณจะสร้างสร้างความจริงอันใหม่ด้วยจิต คุณต้องใช้จิตสร้าง เพราะจิตเป็นตัวสร้าง เป็นตัวดึงดูดทุกสิ่ง สร้างจนมันแบบเกาะอันใหม่ จิตเกาะอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจิตจะลากกายที่นั่น ฉากใหม่ ฉากเก่าใช่ไหม ฉากเก่าที่คุณเคยได้รับเนี่ย มันจะม้วนเสื่อเก็บ จักรวาลจะเริ่มสร้างฉากใหม่ตามที่ภาพของคุณ ความรู้สึกของคุณที่ส่งไป เป็นอะไร นี่คือการใช้จิตสำแดงความจริงอันใหม่นะคะ จิตคุณมี power มากนะ โดยเฉพาะคุณนะ ฝึกจิตนะ ทำสมาธิ มีสติอยู่บ่อยๆ และอยู่ในคลื่นสูงอารมณ์ดี คือคุณต้องเป็นนาย นาย นายสถานการณ์อะ แล้วก็เป็นนายเหนืออารมณ์อะ พูดง่ายๆ ต้องเป็นนายมัน ไม่สนความจริงตรงหน้า ความจริงตรงหน้านะคะ เป็นความจริงชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตามกฎไตรลักษณ์ อย่าไปยึดติด รับรู้แต่ไม่รับเอา หน้าด้านกับมัน แล้วโฟกัสความจริงตรงหน้า อันใหม่เลย ภาพใหม่ สร้างฉากใหม่เลย สมมติว่าปัญหาเกิดขึ้น ฉากใหม่คือปัญหาได้รับการแก้ไขเป็นภาพแบบไหนนะ รู้สึกอย่างไรนะ อย่างนี้เนาะไหมคะ เราใส่ความรู้สึก ขอบคุณนะมันออกมาดีเกินคาด อยากได้อะไรไปที่ได้รับแล้ว เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว มีแล้ว สมหวังแล้ว ไม่ต้องรอ รอหวังว่า หวังว่า คุณยังอยู่ในสภาวะเดิมนะ มันคือการเคลื่อนจิตอะ สภาวะการเคลื่อนจิต ไปที่ใหม่ ไปที่ได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว ภาพมันจึงเป็นอะไร จักรวาลจะม้วนเสื่อเก็บอันเก่าภาพเก่า และเริ่มสร้างฉากใหม่ มาแสดงในโลกของคุณ นึกภาพออกไหม เหมือนเราไปดูละครเป็นฉากฉาก แล้วจิตเนี่ยมันบันทึกเป็นภาพและความรู้สึกได้ดีที่สุด มันบันทึกมาบันทึกเสร็จปุ๊บ มันก็จะฉายออกมา จักรวาลจะจัดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ฉากคล้ายๆกับภาพที่อยู่ในจิตในใจของเรารู้ความรู้สึกของเรา ดันออกมา ทีนี้คุณจะเปลี่ยนฉากใหม่เนี่ย คุณต้องไม่สนความจริงตรงหน้า หน้าด้านของความจริงตรงหน้า สร้างภาพใหม่ความรู้สึกใหม่ ลงไปยังจิตไปยังฟิล์มฉายหนังอะพูดง่ายๆเหมือนฟิล์มฉายหนังอะไรจิตเนี่ย ภาพใหม่ความรู้สึกใหม่ ฉากใหม่ อันใหม่ หน้าด้านของความจริงตรงหน้า สวัสดีค่ะคุณกนิกา แล้วทีเนี้ยจักรวาลจะม้วนเสื่อเก็บ ฉากเดิมๆทิ้งไป เตรียมฉาย เตรียม เตรียมสร้างฉากใหม่ที่อยู่ในจิตที่เราส่งลงไป อันใหม่ ที่เป็นภาพใหม่ความรู้สึกใหม่ ฉายออกมา มันจะเป็นเช่นนั้น แต่คุณต้องหมั่นทำนะ สิ่งนี้ อยู่ในคลื่นสูงอะ คุณต้องจินตนาการ เนวิโกดานี่เป็นสายเจ้าพ่อจินตนาการ คุณนาก็เป็นสายจินตนาการ จินตนาการกับพูด ภาพและความรู้สึกอะ จินตนาการเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วเหมือนได้แล้ว แล้วฟิน และอยู่ในคลื่นสูงนะ ระหว่างวันอยู่ในคลื่นสูงอย่าให้พลังงานตก อารมณ์ดีอะค่ะ อยู่ในคลื่นเบายิ่งดีนะ เบาโปร่งโล่งสบาย สุขสว่างไสวไร้กังวล เบาสบาย ขึ้นเนี้ย และอยู่ใน state ที่แบบได้รับแล้ว มีแล้วเป็นแล้ว เบา เบาใจ ไม่หนักใจ ใจไม่ดิ้นนะ นั่นแหละค่ะ มันจะดึงดูด มันจะสร้าง ดังนั้น คุณจงสำแดงความจริงอันใหม่ด้วยจิต เวลาคุณใช้จินตนาการ คุณใช้พลังจิตนะคะ ใช้พลังวิญญาณ คุณใช้ตาที่สาม คุณไม่ได้ใช้ตาเนื้อนะ ปิดตาเนื้อเปิดตาใน ยิ่งทำในสมาธิยิ่งดี หรือก่อนออกจากสมาธิ หรือเพิ่งออกจากสมาธิ การจินตนาการทำในสมาธิก็ได้ เช่นทำ เช่นคุณนั่งสมาธิเนาะ นิ่งสงบแล้วก่อนออกจากสมาธิเห็นภาพเหมือนตัวเองได้รับแล้ว มีแล้วเป็นแล้ว ลงสู่จิตซ้ำๆ หรือออกจากสมาธิ รีแลกซ์ผ่อนคลายจิตมันเต็มแล้วเนาะมีกำลัง ไม่ต้องหลับตาก็ได้นะจินตนาการ แต่อยู่ในคลื่นรีแลกซ์นะ เวลาคุณจินตนาการอยู่ในคลื่นรีแลกซ์ผ่อนคลายเบาสบาย และเห็นภาพตัวเองเป็นคนนั้น อยู่ในที่ตรงนั้นเลย หรือทำได้ทุกขณะจิตยิ่งดีนะ เดินไปไหนก็อยู่พื้นที่ใหม่แล้ว อยู่ที่ที่ฉันอยากจะอยู่แล้ว สุขสงบในใจเบาสบาย ชีวิตที่สะดวกสบายทุกด้านของชีวิต ชีวิตที่มีแต่ความสุขสงบในใจ สุขภาพดีมาก อยู่กับธรรมชาติที่ฉันอยากจะอยู่ อยู่กับบ้านที่ฉันอยากจะอยู่ ฝึกจินตนาการ โดยเฉพาะหลังออกจากสมาธินะ คุณน่าชอบมาก เพราะว่าจิตมันมีกำลัง หรือก่อนที่จะหลับไป เอาที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่เครียดนะ เราต้องไม่ทำด้วยความเครียดนะคะ ทำด้วยความเบาสบาย ไม่ทำเพราะว่าอยากได้นะ ทำเพราะว่าฉันเป็นคนนั้น ฉันมีอยู่แล้ว แล้วไว้วางใจ แล้ววางใจ ขีดคือตรงนี้ วางใจคือเชื่อ คือเชื่อในจักรวาล และอยู่ในคลื่นสูง ทำสมาธิ ดูมีสติอยู่บ่อยๆ ดูแลอารมณ์อยู่ในคลื่นสูงอะค่ะ ให้ได้ตลอดเวลายิ่งดีนะ ถ้าทำได้ตลอดเวลา หรือมากที่สุดเท่าจะมากได้ เรื่องอารมณ์ลบๆนะคะ เรื่องข่าวลบๆ เรื่องคนลบๆ หลีกเลี่ยง คือเราต้องเป็นนายเหนืออารมณ์ทุกคน คุณจึงจะชนะเกมความจริงตรงหน้า เพราะส่วนใหญ่จะพ่ายแพ้ความจริงตรงหน้าใช่ไหม แต่คนสำเร็จทุกคนที่เขาจะสำแดงความจริงอันใหม่นี่คือ ใช้คำว่าหน้าด้านความจริงตรงหน้า ไม่สนความจริงตรงหน้า ไม่สนหน้าตักทุกกรณีว่าฉันมีเท่าไหร่ สนภาพในหัว สนหัวใจของฉันปรารถนา มีแล้วเป็นแล้ว นี่คือคีย์ด้วยการใช้ ใช้จิตในการสำแดงความจริงอันใหม่ รู้สึกมีแล้วเป็นแล้วแบบซ้ำๆ จริงๆอ่ะ คุณอาจจะคิดเป็นห่วงๆก็ได้ หรือ ใช้ห้องสมาธิก็ได้ หรือจะใช้ตลอดเวลาก็ได้ถ้าทำได้ หรือไม่ต้องตลอดเวลา แต่ไม่ได้ทำเพราะว่าอยากได้นะ ทำเพราะว่าฉันเป็นคนนั้นอยู่แล้ว ขี่ทำเพราะว่าฉันมีอยู่แล้ว ไม่ได้ทำเพราะอยากได้นะ เพราะอยากได้มันจะมี ความอยาก เป็นตัวกลางกั้น มันจะไม่เกิดการ manifest มันจะมีภาวะตัณหาแทรก มันจะไม่ได้ มันจะไม่ไว้วางใจ ไม่งั้นคุณจะแบบเขาเรียกว่าโดนอะไรดึงไปใช่ไหม คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องโอ้ยเยอะแยะเนาะทุกวันนี้ข่าวลบๆเยอะ มันก็จะดึงเราไป หากคุณเอาจิตคิดถึงแต่สิ่งที่คุณชอบ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้แล้ว มันจะดี นี่คือใช้จิตสร้าง เนวี่โคดาใช้สิ่งนี้เลย ใช้จิตสร้างความจริงอันใหม่ สำแดงความจริงอันใหม่ โดยที่เขาไม่สนเลยนะ ไม่สนความจริงตรงหน้า สนว่าเนี่ยภาพในหัวฉันต้องการเกิดเนี่ย มาแน่ มาแน่ ทำซ้ำทำซ้ำอ่ะ มันเหมือนกับ การโปรแกรมจิตนั่นนะคะ เป็นคนใหม่ ภาพใหม่ ความรู้สึกใหม่ โปรแกรมอันใหม่ อันเก่ามันก็จะหายไป อันใหม่ก็จะเริ่มฉายออกมา อันเก่าจักรวาลก็จะเริ่มม้วนเสื่อกลับ ม้วนเสื่อเก็บ เพราะอันเก่ามันก็จะฉายมาเป็นฉากเก่า เขาก็จะม้วนเสื่อเก็บใช่ไหม คุณเห็นเขาแสดงละครใช่ไหม เขาเริ่มสร้างฉากใหม่ให้เรา ฉากสวยๆ การที่คุณจะได้ฉากสวยๆ คุณต้องอินพุต เข้าไปก่อนในจิต ว่าจะเป็นความคิดคำพูดความรู้สึก คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงแต่สิ่งที่คุณอยากได้ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว คำสอนของอับราฮัมฮิกส์ ผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกคนหนึ่งเลยนะ พูดเหมือนเกิดขึ้นแล้ว Speak future จินตนาการเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เหมือนได้รับแล้ว รู้สึกเป็นคนนั้นแล้ว รู้สึกหายป่วยแล้ว รู้สึกมีความรักที่ดีแล้ว รู้สึกมั่งคั่งแล้ว รู้สึกอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว เป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถคันนั้นแล้ว อะไรที่คุณอยากได้เนาะ คุณต้องรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว เรียบร้อยณตอนนี้เดี๋ยวนี้ เพราะจิตมีแค่ปัจจุบัน ปัจจุบันสำคัญที่สุด อดีต อดีตจบแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง คุณดึงมาใส่ปัจจุบันเลย จิตแยกไม่ออกนะคะ ว่าอันไหนอดีต อันไหนอนาคต คุณคิดถึงอนาคต คิดว่าจิตคิดว่านั่นเป็นปัจจุบันมันจะไปครอบเลย ไปบันทึกเอาเลย จิตบันทึกเป็นภาพและความรู้สึกได้ดีที่สุด และอาศัยทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำ จนมันลงสำเร็จ จนมันเชื่อ มันจะดันออกมาเป็นอันใหม่ จิตใต้สำนึกทำงานกับจิตเหนือสำนึกนั่นหรือจักรวาล และจักรวาลจะเริ่มจัดฉากใหม่ ม้วนเสื่อเก็บฉากเดิมทิ้ง แล้วสร้างฉากใหม่มาโผล่ในโลกของคุณ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอก รู้สึกล่วงหน้าไปเลย เฟสสดชื่น สุขภาพดี อยากหน้าเด็กเห็นตัวเองหน้าเด็กเลย เป็นคนสุขภาพดีหน้าเด็ก คือทำความรู้สึกไปก่อน สร้าง being ใหม่ไปก่อน แล้วทีเนี้ยคุณจะเริ่มอยาก action แบบคนคนนั้น แบบคนสุขภาพดี แบบคนหุ่นดี อยากเป็นคนหุ่นดี รู้สึกเห็นภาพตัวเองเป็นคนหุ่นดีไปเลย แล้วคุณจะเริ่มกินเหมือนคนหุ่นดี เริ่มมีพฤติกรรมแบบนั้นนะพูดง่ายๆอ่า เช่นคุณคุณชอบความมั่งคั่ง คุณก็จะเริ่มหามี how to เกี่ยวกับความมั่งคั่ง วิธีการทำธุรกิจการงานการลงทุนต่างๆ ที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งคำมาเพิ่มพูน คุณจะไม่ได้มี mindset แบบเดิม คุณจะเริ่มเปลี่ยน mindset แบบใหม่ แต่คุณต้องลงโปรแกรมก่อนพูดง่ายๆ input เท่ากับ output input แบบไหนก็ output แบบนั้นนะคะ ใช้จินตนาการ ถ้าจะพูดก็พูดถึงสิ่งที่เราอยากได้เหมือนเกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้มันสำแดงความจริงอันใหม่ แต่ก่อนลำบากมากเลย ทุกวันนี้โคตรสบาย แต่ก่อนเงินหายาก ทุกวันนี้เงินหาง่าย แต่ก่อนสุขภาพแย่ ทุกวันนี้โคตรสุขภาพดี พูดเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เป็นคน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นมนุษย์ปาฏิหาริย์ ฉันเป็นคนหาเงินง่าย ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นมนุษย์ปาฏิหาริย์ ทุกอย่างในชีวิตฉันง่ายสบายสบาย ทุกอย่างง่ายสบายสบาย มีแต่ความง่ายความสบาย จักรวาลปูปูทางให้ อย่างเงี้ย ลองไหมคะ พูดเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วเหมือนเป็นคนนั้นอะเป็นมนุษย์ปาฏิหาริย์ เป็นคนโชคดี เป็นคนหาเงินง่าย เป็นคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นคนสุขภาพดี เป็นคนหุ่นดี เป็นที่รัก ไอ้ที่คุณอยากได้เนาะ คุณสามารถมีได้ทุกอย่างนั่นแหละ โปรแกรมตัวเอง รู้สึกไปด้วยเวลาพูด จินตนาการไปด้วย เหมือนเกิดขึ้นแล้ว คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงแต่สิ่งที่คุณอยากได้ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้แล้วณตอนนี้ มันทำจริงเนี่ย ไม่งั้นคุณจะคิดเรื่องเดิมนะ ตื่นเช้ามาสังเกตไหมคุณจะคิดเรื่องเดิม มีปัญหากับที่ทำงานเมื่อวาน มีปัญหางานค้าง เจ้านายบ่นโน่นนี่นั่น มีปัญหาเรื่องลูกเรื่องอะไรก็มันจะวนในสมองซีกซ้าย ถ้าคุณไม่ train เขาฝึกใช้สมองซีกขวาคิดอันใหม่ มันจะคิดอันเดิม ไปสังเกตนะ ตื่นเช้ามาคุณจะคิดเรื่องเดิม ถ้าคุณไม่ฝึก train เขาไปคิดเรื่องใหม่ โอเค เรื่องนั้นจบแล้วเนาะ ถ้ามัน pop up มา ต่อไปนี้นะ ชีวิตฉันมีแต่แบบนี้นะ คิดถึงเรื่องใหม่ จินตนาการถึงเรื่องใหม่เนี่ย ชีวิตมีแต่ความสุข ความสบาย ความสุขสงบในใจ มั่งคั่ง สุขภาพดี แวดล้อมไปด้วยคนพลังงานดี พลังงานบวก คนคุณภาพสูง อะไรที่คุณอยากได้ โฟกัสไปทางนี้ เห็นภาพไม่ชัด ชีวิตมีความสุขมากเลยค่ะ เหมือนบ๊อบพอปเตอร์เนาะ เขาจะเขียนประโยคนึง คือเป้าหมายของเขาอยากได้ชีวิตแบบนี้ อยากมีชีวิตที่แบบมีเงินล้านใช่ไหม เขาจะเขียนประโยคที่ว่า ฉันมีความสุขมากเลย มีรายได้หลักล้านต่อเดือนแล้ว มาแบบง่ายๆสบายๆ ไหลมาแบบเป็นธรรมชาติ ไหลมาทุกทิศทุกทาง แล้วเขาจะเอาสิ่งที่เขาเขียนไว้มาอ่านทุกวันทุกวันทุกวัน อ่านแล้วรู้สึกรู้สึกเป็นการโปรแกรมจิต ตัวเอง ซ้ำๆซ้ำๆไม่งั้นเราก็จะคิดเรื่องลบๆเรื่องเดิมบางทีเราโดนสื่อดึงไปนะไปคิดตามบางที บางทีเป็นเรื่องลบเลยนะทุกคน ดังนั้นเราต้องเทรนจิตของเราอะให้ไปโฟกัส แต่สิ่งดีๆสิ่งที่เราอยากได้เท่านั้น โฟกัสเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วนะคี เกิดขึ้นแล้วมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วจักรวาลจะขานรับในสิ่งที่เรามีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสำแดงความจริงอันใหม่ ด้วยจิตจิตมันต้องไปโฟกัสอันใหม่ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว รู้สึกเป็นแล้วรู้สึกมีแล้วได้รับแล้วรู้สึกสมหวังแล้วรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วตอนนี้ตรงนี้ เดี๋ยว how to วิธีการมันจะมาแล้วคุณก็ act action แล้วคุณจะมีสิ่งนั้น be do have เคยได้ยินใช่ไหมคะเป็นมันเลยตอนนี้ลงมือทำแล้วคุณจะมีมันคุณต้องเป็นมันก่อน มันคือสูตรความสำเร็จ be do have เป็นคำธรรมดานะคะแต่มันลึกซึ้งมากต้องเป็นมันก่อนเพราะค่าความถี่มันจะได้ อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากได้คุณต้องเป็นมันก่อน vibration มันจะแมทการสั่นพ้องทางพลังงานมันจะตรงกันมันจะเกิดการดึงดูดการสร้าง แต่อันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นอันนี้คือสิ่งที่คุณอยากได้ฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันต้องต่อสู้ต้องต่อสู้ คนส่วนใหญ่เอาเป้าหมายกับตัวเองแยกออกจากกัน ข้อเสีย คุณต้องเอาเป้าหมายกับตัวเอง เป็นเนื้อเดียวกันถ้าฟังประโยคนี้เข้าใจนะ เป็นอันเดียวกันมันจะเกิดการดึงดูดการสร้าง แพงมากนะ ไม่ต้องแยกจากกันเป็นเนื้อเดียวกัน มันเป็นฉันอยู่แล้วมันเป็นของฉันอยู่แล้วนี่คือของฉันถึงบอกให้รู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลย สมหวังแล้วมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว นี่คือการใช้จิตสำแดงความจริงอันใหม่ ไม่สนความจริงตรงหน้า ไม่สนหน้าตักทุกกรณี หน้าด้านความจริงตรงหน้า ส่วนภาพในหัวเพราะความจริงตรงหน้ามันคือมายามันชั่วคราวถ้าคุณศึกษาไปลึกๆนะ ลึกๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีอะไรเป็นของเราตัวเราก็ไม่ใช่ของเราทรัพย์สินต่างๆก็ของโลกหมดเลยเรามาเล่นบทละครชั่วคราว โลกนี้มายาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มันคือเรื่องจริง แต่เราอยากจะมีประสบการณ์มีได้ไงแต่เรารู้ว่า มันเป็นมายา ตัวเราก็ไม่ใช่ของเราลึกไปกว่านั้นนะพ่อแม่ก็ไม่มีญาติพี่น้องสามีภรรยาอะไรก็มีไม่ไม่มีอะไรเลย ลึกไปกว่านั้นไม่มีไง แต่เราอยากจะมีอยู่อยากมีประสบการณ์มีอยู่แต่อยากมีประสบการณ์ที่ดีมี stage ที่สูง มีเขาเรียกว่าย้ายภพภูมิใหม่เนาะอยู่ภูมิที่มันดีขึ้น ยกสภาวะจิต เพราะจักรวาลจะขานรับสภาวะจิตของคุณสภาวะจิตคุณเป็นแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น สภาวะจิตลงไหลไหลลงสู่ที่ต่ำก็จะได้ของเหลือ สภาวะจิตยกขึ้นสู่ที่สูงจะได้ของเจ๋ง ของเจ๋งความโชคดีความมั่งคั่งปาฏิหาริย์อยู่ในขึ้นสูง นะภพภูมิดีๆก็จะอยู่ในขึ้นสูงใช่ไหมเทวดาอย่างเงี้ย ก็จะมีชั้นมีเทวดามีพรหมใช่ไหมอรูปพรหมเนี่ย มีชั้นเนี่ยข้างล่างลงมาแล้วก็จะมีมนุษย์เป็นชั้นกลางใช่ไหมล่างลงมาอบายภูมิไงเป็นคลื่นพลังงานต่ำ รู้ไหมว่า จิตเนี่ย มันพร้อมจะไหลลงสู่ที่ต่ำได้ง่ายมาก แล้วกำลังที่มันไหลลงสู่ที่ต่ำเนี่ย มันยากกว่าจิตที่แบบ ยกอีกทุกคน ยกตัวอย่างนะ ตอนเช้าไปทำบุญอ่ะ โอ้เย็นสบาย รู้สึกมีความสุข กลับมาโมโหสามี อันนี้ดึงลงก็หนักเลย สังเกตไหมยกตัวอย่างเห็นภาพนะแล้วจิตไอ้ที่มันไหลลงข้างล่างเนี่ย มันดิ่งมากมันมีกำลังมากกว่าไอ้จิตเบาอีกทุกคนคิดดูสิ คุณต้องแบบเหมือนคุณต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง เวลายกสภาวะจิตอ่ะมันก็จะฝืนๆหน่อยอ่ะฝืนให้มันชินอ่ะพูดง่ายๆชินแล้วคุณก็จะแบบง่ายขึ้นอ่ะไปอยู่ภพภูมินี้แล้วคุณชินกับภพภูมิที่ ง่ายสบายภพภูมิปาฏิหาริย์ภพภูมิโชคดีภพภูมิความมั่งคั่งมันก็จะง่ายกว่า อาศัยการฝึกนะคะนี้ทำสมาธิทุกวันเนาะ มีสติอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆแล้วก็อยู่ในขึ้นสูงขึ้นอารมณ์ดี ขึ้นแล้วเนี่ยทำสามอย่างเนี่ยอย่าให้ขาด มันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะเนาะจงใช้จิตสำแดงความจริงอันใหม่ จงหน้าด้านความจริงตรงหน้าไม่สนความจริงตรงหน้าไม่สนหน้าตักทุกกรณีสนภาพในหัวสร้างความรู้สึกใหม่คุณต้องฝึกความรู้สึกอะ เพราะความรู้สึกคือทุกสิ่ง แล้วมันฝึกยากไงต้องใช้จินตนาการช่วย จินตนาการคือสมองซีกขวาหรือพลังวิญญาณคือใช้ตาที่สามเนี่ย ภายในแกนซึ่งมันติดกับจิตวิญญาณคุณใช้พลังจิต พลังวิญญาณพลังพระเจ้าในตัวคุณอย่าใช้แค่สมองมันไปได้ไม่ไกลสมองอะพามันเป็นฟังก์ชันอัตตาตัวตนในสมองซีกซ้ายคิดเยอะคิดมาก คิดได้ไม่เกินประสบการณ์ที่มีมาแต่จินตนาการพาไปได้ทุกที่มีได้ทุกอย่าง ไอน์สไตน์ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไง มันเป็นประโยคธรรมดาธรรมดานะคะแต่มันลึกซึ้งมากเนาะ ดังนั้นฝึกใช้จิตนำกาย ใช้จิตสำแดงความจริงอันใหม่คุณต้องไม่สนความจริงตรงหน้าต้องหน้าด้านกับมันไม่สนจงรู้ว่าความจริงตรงหน้าอะไรที่คุณไม่ชอบเป็นความจริงชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามกฎไตรลักษณ์แต่ถ้าคุณไปยึดมันไว้ความจริงชั่วคราวมันจะยาวขึ้น คุณได้ความจริงอันใหม่สร้างความจริงใหม่จิตก่ออันใหม่เลยให้จักรวาลเนี่ยม้วนเสือเก็บความจริงอันใหม่ไอ้ความจริงอันเก่าทิ้งไปม้วนเสือเก็บฉากนี้ทิ้งไปให้เขาสร้างฉากใหม่ตามจิตคุณส่งออกไป โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกโลกภายในมันสะท้อนโลกภายนอกไงโลกภายในมันเปลี่ยนใช่ไหมอัปเกรดมันเป็นบวกมันเป็นสิ่งดีๆมากขึ้น ฉากเดิมจะม้วนเสือเก็บฉากใหม่จักรวาลจะเริ่มสร้างฉากให้เสมอกับภาพในหัวและความรู้สึกที่คุณส่งออกไป เออแบบนั้นเลยนะ ถ้าคุณฟังเข้าใจนะมันแพงมากนะเนี่ย เนาะแล้วคุณจะ manifest เก่ง แล้วอยู่ในคลื่นสูง คลื่นเบา คลื่นสบาย คลื่นไว้วางใจ คลื่นกตัญญูรู้คุณมันขอบคุณอย่างเงี้ย อยู่ในคลื่นมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว นั่นเองนะคะเนาะใครอยากลงลึกคุณน่ามีคอร์ส manifest เนาะคอร์ส manifest คอร์สสมาธิก็พลังจิตมหาปัญญา โปรแกรมจิตเศรษฐีถ้าใครสนใจมีราคาพิเศษเนาะสนใจกดลิงก์เพจครู tena ชีวิตเนรมิตได้ทุกคนในใต้สำนึกทัก inbox ได้เลยนะคะคอร์ส manifest จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ที่ แปดพันเก้าร้อย นะคะเรียนย้อนหลังได้ตลอดถ้าคอร์สสมาธิคอร์สพลังจิตมหาปัญญาจาก แปดพันเก้าร้อย ที่ให้ราคาพิเศษ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท โปรแกรมจิตเศรษฐีจาก แปดพันเก้าร้อย นะคะอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเนาะถ้าใครสนใจเฉพาะไลฟ์นี้นะคะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะจงใช้จิตนำกายจงใช้จิตสำแดงความจริงอันใหม่ ของคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณเช่น